สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ ก่อนจะไปอัปเดตข่าวดารากัน ก็มีคำคมมาเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมก่อนเข้ารายการอีกเช่นเคย แคปชั่นสู้ชีวิตคำคมให้กำลังใจ เป็นแรงใจให้สู้ต่อไป ทุกปัญหามีทางแก้ ทุกเรื่องแย่มีทางออกเสมอ เชื่อเถอะว่าคุณจะผ่านมันไปได้ คุณทำได้ คุณมาเกินครึ่งทางแล้ว ความสำเร็จเกิดจากความพยายามเล็กน้อย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวัน เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมในทุกๆเรื่องค่ะ เคียงข้างกันเสมอจริงๆแล้วสนิทกันมาก มิตรภาพงดงามนายณภัทรและดารารุ่นน้อง กุมมือผลัดกันให้กำลังใจกัน จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ นับว่าเป็นมิตรภาพที่สวยงามนะคะ ระหว่างอาไทยและนายณภัทรที่ตอนนี้ทั้งคู่ก็อยู่ในสถานะโสด เพิ่งจะเลิกกับแฟนสาวไปด้วยกันทั้งคู่ไม่นานนี้เอง ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ร่วมงานภาพยนตร์คอมเมดี้ที่น่าจับตามานะแมน โดยอาไทยค่ะก็ให้สัมภาษณ์ชื่นชมหนุ่มนายณภัทรเป็นคนสุภาพจริงใจมีอะไรปรึกษาได้ เรื่องบ้านรถ เรื่องหัวใจไม่เชิงปรับทุกข์ วันที่ตนทุกข์หนุ่มนายก็เข้ามาปลอบตน จับมือตนและบอกว่าน้องครับสู้ๆนะ ตนก็ให้กำลังใจกลับในฐานะของน้องชายบอกกับหนุ่มนายว่าสู้ๆ หนุ่มนายตอบกลับว่าขอบคุณมากครับ นับว่ามองตาก็รู้ใจกันแล้วค่ะคู่นี้ หัวอกเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองหนุ่มของเราเลยค่ะ สู้ๆนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเข้ามาได้นะคะ สู้ๆกันทุกคนเลยด้วย สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ